สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 21 สิงหาคมนะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ สูตรบวก5ของเรานะครับ ผมไม่ได้จับให้ครับผมมาถ่ายลงในเรียวทีหลังนะครับคือจับชุดให้นะครับ เอาเข้าที่39นะครับ หมายเลข3ตัวนี้นะครับเลข3นะครับ สูตรนี้ ส่วนสูตรนี้นะครับคิดให้ใหม่นะครับคิดใหม่ ผมจะบอกนะครับในวันนี้นะครับ เพิ่งนึกได้นะครับ สูตรนี้นะครับเรา ตามกันต่อเลยนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ2สูตรนี้นะครับ ผลรางวัลออก1 4 9 3 4 4นะครับ สูตรแรกนะครับสูตรบวก5นะครับถ้าใครชอบตามต่อนะครับ4บวก4เป็น8นะครับ8บวก5เป็น3ก็ได้ตัวเดิมนะครับ3กับ8นะครับ สูตรที่2นะครับเราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลักแสนนะครับ บวกด้วยหลัก10นะครับ แล้วบวกด้วย7คงที่นะครับ 2บวก0เป็น2นะครับ2บวก7คงที่ได้9นะครับบวกเพิ่ม1แต้มเป็น0นี่ครับ ได้9 0นะครับมา0นะครับงวดต่อมา5บวก3เป็น8 8บวก7เป็น5นะครับได้5กับ6มา5นะครับ งวดต่อมา5บวก3เป็น8 8บวก7คงที่ได้5กับ6นะครับมา6งวดต่อมา7บวก1เป็น8นะครับ8บวก7คงที่ได้5กับ6นะครับมา5นะครับ งวดต่อมา9บวก1เป็น0นะครับ0บวก7คงที่ได้7กับ8นะครับ มา7นะครับ งวดต่อมา9บวก3เป็น2 2บวก7คงที่ได้9กับ0มา9นะครับและงวดล่าสุดนะครับ2บวก9เป็น1นะครับ1บวก7คงที่ได้8กับ9นะครับก็มา9นะครับ ใน งวดนี้นะครับก็จะได้1บวก4นะครับ เป็น5 5บวก7คงที่ได้2กับ3นะครับ ก็จับคู่ชุดเลยนะครับ ตัวชน กับตัวก็จับหมดนะครับ ก็จะเป็น2 3นะครับ2 8 3 3 3 8นะครับ นี่นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับสูตรเลขวิ่ง2สูตรนี้นะครับ ถ้าประกบกันเข้าก็ดีไปนะครับถ้าไม่เข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ เราก็มีสูตรบวก7อีก1สูตรนะครับที่ยังเดินต่อนะครับ ออก1 4 9 3 4 4นะครับ งวดนี้ได้9บวก3เป็น2นะครับ2บวก7เป็น9กับ0นะครับ เพื่อนๆก็ลองนำ9กับ0ไปใส่ ในชุด ประกบเมื่อกี้นะครับ จับวินนะครับเขียนให้ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมี38นะครับ23 90นะครับ นี่นะครับ329 320นะครับ339 330 829 820นะครับ839 830ก็จะจับ92 93นะครับ98 02 03 08นะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ถ้าชอบชุดนี้นะครับจับแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมมีเลขจับคู่ชุดบนล่างให้เพื่อนได้ลองไปพิจารณากันนะครับในงวดนี้นะครับ วิธีคิดนะครับสูตรที่1นะครับเราใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักหมื่นหนึ่งครั้งและบวกด้วยหลักร้อยสองครั้งนะครับบวก9คงที่นะครับ5บวก3เป็น8นะครับ8บวก2เป็น0 0บวก9คงที่ได้9นะครับ ได้901นะครับ สูตรที่2นะครับเราจะใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักร้อยหนึ่งครั้งและบวกด้วยหลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับ บวก7คงที่นะครับ3บวก1เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก7คงที่ ได้6นะครับ6บวกเพิ่ม5แต้มนะครับ เป็น1จับคู่ชุดนะครับ96 91นะครับ06 01 16และ11นะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมา3ตัวบนออก11631นะครับ เข้าที่16นะครับ งวดต่อมานะครับ7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น0 0บวก9คงที่นะครับเป็น901นะครับ ไว้1บวก1เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก7เป็น5นะครับ บวกเพิ่ม5แต้มก็เป็น0นะครับ 95นะครับ90 05 01 0นะครับ15 10ซึ่งผลรางวัลงวดถัดมาออก71587นะครับเข้าที่15นะครับ9บวก9เป็น8 8บวก4เป็น2 2บวก9เป็น3 4 5นะครับ9บวก7เป็น6 6บวก5เป็น1นะครับ1บวก7เป็น8บวกเพิ่ม5แต้มนะครับเป็น3ก็จะได้38นะครับ33 48 43 58 53นะครับ ซึ่งผลรางวัลนี้ว่าถัดมาออก43374นะครับ งวดต่อมานะครับ9บวก3เป็น2 2บวก8เป็น0 0บวก9เป็น7นะครับขออภัยครับ9บวก3เป็น2 2บวก8เป็น0 0บวก9เป็น9นะครับ3บวก4เป็น7 7บวก3เป็น0 0บวก7เป็น7บวกเพิ่ม5แต้มนะครับเป็น2ไม่ถนัดเขียนปีกกาเลยนะขออภัยด้วยนะครับ97 92 07 02 17 12นะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมาออก69716นะครับ งวดต่อมานะครับ 2บวก9เป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก9เป็น2นะครับ9บวก6เป็น5 5บวก7เป็น2 2บวก7เป็น9นะครับ29นะครับ24 39 34 49 44นะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ3ตัวบนออก344นะครับ2ตัวล่างออก93งวดนี้ได้ครบ2ตัวนะครับ2ชุดนะครับ ก็เป็นแค่แนวทางนะครับในงวดถัดไปจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับต้องรอลุ้นนะครับ1บวก4เป็น5นะครับ5บวก6เป็น1 1บวก9คงที่ได้0นะครับ1และ2นะครับ สูตรที่2นะครับ4บวก3เป็น7 7บวก4เป็น1 1บวก7เป็น8นะครับ บวกเพิ่ม5แต้มเป็น3จับคู่ชุดนะครับ08นะครับ03 18 13ก็28นะครับ23ครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับ เราลองใช้สูตรนี้ดูนะครับเผื่อมานะครับก็คือสูตรที่เดินต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ ไม่งงกันนะครับสูตรนี้นะครับ งวดนี้เราจับไม่เข้านะครับ นี่นะครับใช้สูตรนี้นะครับ3 4นี้นะครับ นั่นก็คือใช้หลักแสน1ครั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วย3ครั้ง แสนหนึ่งครั้งนะครับหน่วย3ครั้ง4 3 12นะครับ1บวก2เป็น3นะครับ เราได้ก็3 4นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ได้308นะครับ303 318 313 328 323นะครับ408 403 418 413นะครับ แล้วก็428 423นี่นะครับก็จับฟุตประมาณนี้นะครับ ย้ำนะครับสูตรทุกสูตรเดินต่อเนื่องมานะครับแต่ไม่รู้ว่าสูตรไหนจะหลุดสูตรไหนจะเดินต่อนะครับ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับ แต่ในคลิปนี้ครับ2 3 4ยังไงก็ต้องมีติดไว้นะครับ ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลหวยลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่21 สิงหาคมนะครับ นี่นะครับชน3หลายสูตรนะครับ ตัวเน้นของเราก็คือจะเป็น2328นะครับ38ดูแล้วพิจารณากันเอาเองนะครับ ผมฟันให้ไม่ค่อยถูกนะครับเพราะว่าสูตรมันมีเยอะนะครับตัดสินใจลำบากนะครับ ก็อย่างที่บอกไปตัวชนกันก็มาหลายงวดนะครับอย่างงวดที่ผ่านมาชน4กับ5ก็มานะครับ ในงวดนี้นะครับ ครับก็ฝากไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรนี้ก็ได้3 4 5นะครับ นี่นะครับสูตรนี้ก็ได้3 4 5นะครับ เพราะฉะนั้นเลขเด่นในงวดนี้นะครับหวยลาวนะครับก็คือ2 3 4นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับชอบชุดไหนก็เลือกเอานะครับ สูตรมีเยอะแยะมากมายนะครับให้เพื่อนได้นำไปพิจารณากันอีกครั้งนะครับ ลองเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูนะครับ จะลงให้ทุกสูตรเพื่อนๆก็อาจจะสับสนนะครับมันยังมีอีกหลายสูตรนะครับที่ยังไม่ได้ลงให้นะครับ ครับก็ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ